ถามกันมานานมากแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสบู่เหลว วันนี้มิสดีมีความภูมิใจที่จะแนะนำให้รู้จักมิสดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออัลมอนด์กับซากุระ น้ำมันอัลมอนด์เนี่ยถือว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆนะครับ จะช่วยให้ผิวของท่านชุ่มชื้น นุ่มนวล นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวของท่านจากแสงแดดและก็ความร้อน จะช่วยให้ผิวไม่หมองคล้ำเร็วจนเกินไป นอกจากนั้นยังช่วยดูแลบาดแผลต่างๆ ที่เกิดบนร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้น ส่วนสารสกัดดอกซากุระจากเกาะเซจู ซึ่งต้องเป็นเกาะเซจูเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ที่อื่น สารสกัดตัวนี้ครับมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน จะช่วยลดริ้วรอยร่องลึกที่เกิดบนผิวของท่านก่อนวัยอันควร นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวจาก UVB และ UVC อีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังเสริมด้วยส่วนผสมธรรมชาติครบที่ท่านต้องการ อาทิเช่น โจโจบา coconut oil อะโวคาโดอะโลเวล่าเป็นต้น แถมด้วยกรด glycolic acid กรดผลไม้จากธรรมชาติที่ช่วยเร่งการผลัดผิวทำให้ผิวของท่านแลดูกระจ่างใสเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีวิตามินอ e ที่ช่วยบำรุงผิวของท่านให้ดูอ่อนเยาว์สดใสอย่างเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน และ SLS ที่อาจจะทำให้ผิวของท่านระคายเคือง คนที่แพ้สารเหล่านี้สบายใจได้ครับ และส่วนผสมเหล่านี้มาพร้อมกับกลิ่นหอมชื่นใจของดอกซากุระ แบบนี้นะครับ ชื่นใจจริงๆ แนะนำให้ลองเลยนะครับมิสดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ตั้งใจทำมาเพื่อท่านและครอบครัวจริงๆ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
คุณณัฐวัฒน์บอกอยากรู้ความเคลื่อนไหวของสวสีน้ำเงิน จะไปยังไงต่อ <laughs> เดี๋ยววันนี้มีมาฝากนะแต่ว่านะ นะฮะมันค้างอยู่ที่กกต.ตอนเนี้ยนะแล้วก็ อ้าวไหนๆถามแล้วก็พูดซะเลย ก็ เมื่อวันซืนนะฮะก็มีข่าวเรื่องของสวนะครับ21 คนใช่ไหมนะบางข่าวก็บอก30ไปเข้าชื่อร่วมกันซึ่งเป็นสวอิสระไม่ได้เกี่ยวกับสวสีน้ำเงินนั้น นะไปยื่นต่อท่านประธานวุฒินะสภาเพื่อให้ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะฮะเพื่อให้วินิจฉัยตามมาตรา 82 นะคุณสมบัติ ของสว ว่าสวที่
หัวสวเหล่านี้136 คนเนี่ย มีชื่ออยู่ในสำนวนเนี่ยนะครับท่านฟัง ไอ้คนเหล่านี้เนี่ยตกลงแล้วคุณสมบัติมันขาดหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ได้ยื่นในเรื่องอื่นนะในคุณสมบัติข้ออื่นๆ เขายื่นนะเรื่องของคุณสมบัติในมาตรา133นะครับ133นี่เขาบอกว่าการเป็นสวเนี่ยห้ามนะไปอยู่ในอานัตไปอยู่ในการบังคับบัญชาของพรรคการเมือง นะครับแล้วก็แนบเอาเนี่ยสำนวนของ DSI เนี่ยแนบเข้าไปด้วย คือถ้าไปร้องเรื่องโกงเลือกตั้งอะไรนั่นนะแล้วขาดสมาชิกภาพนี่ท่านฟังครับไอ้เรื่องนี้มันยาวเคยเล่าให้ฟังแล้ว นะครับเนื่องจากว่า เรื่องนี้มันยังไม่มีการพิสูจน์ทราบชัดเจนนะมีแต่เพียงคำเรียกว่าสำนวนของ DSI เท่านั้น นะครับกกต.ก็ยังไม่สั่งฟ้องเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ไปถึงศาลใดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการชี้ขาดว่าพวกเขาหัวสวแล้วก็มีการทุจริตแล้วก็จะไปขาดคุณสมบัติเนี่ย โอ้ยมันอีกหลายขั้นตอน นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายื่นในเรื่องนี้หัวสวเนี่ยเคยยื่นมาแล้วไง ศาลรัฐธรรมนูญก็โยนทิ้งมาแล้วหนึ่งทีนะครับเนื่องจากว่า นะฮะก็บอกว่าอย่างนี้แหละมันยังไม่มีความชัดเจนนะว่าเขาหัวสวจริงหรือเปล่าเขาโกงจริงหรือเปล่าเขาไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตจริงหรือไม่นี่โอ้โหอีกหลายขั้นตอนตรงนั้นนะฮะ ทีเนี้ยที่ผมบอกให้ฟังว่าเขายื่นผ่านมาตรา133เนี่ยเป็นทางลัด นะครับก็เรียกว่าเป็นความแหลมคมอ่ะนะน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะท่านฟังครับเพราะว่ายื่นมาตรา133เนี่ย ไม่ต้องไปรอหัวสวเลย นะเอาแค่ว่าสำนวนของ DSI เนี่ยที่เขาระบุเรื่องว่าเฮ้ยคุณมีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย นะครับ ในมาตรา82เนี่ย โดยเฉพาะอ้างอิงมาตรา133เนี่ย เขาบอกว่าเพียงแค่นะฮะศาลรัฐธรรมนูญนี่สงสัยว่า <laughs> ก็ให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที นะฮะเพราะเป็นเหตุเร่งด่วนนะท่านฟังเพราะอะไรฮะสวเนี่ยไปอยู่ภายใต้อานัตของพรรคการเมืองนี่แล้วก็เนี่ยฮะทำงานเรื่อยๆผ่านกฎหมายไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้พรรคการเมืองเนี่ยครอบงำ นิติบัญญัตินี่นะฮะเจตจำนงของรัฐธรรมนูญ60มันว่าไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นเขายื่นผ่านมาตรา133นี่ผมบอกว่าเอ้ยโทษทีมาตรา113นะโทษทีฮะผม จับพูดตัวเลขสลับกัน นะมาตรา113นะซึ่งพูดเอาไว้ในคลิปเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับแต่ปรากฏท่านฟังเนี่ย <laughs> เราก็มีความหวังว่าเดี๋ยวยื่นนะแล้วก็มีคนถามบอกว่าท่านประธานวุฒินะไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมเพราะว่าขั้นตอนการส่งตามมาตรา 82 เนี่ยจะต้องยื่นนะท่านประธานวุฒิก่อนนะแล้วท่านประธานวุฒิถึงจะยื่นส่งศาลรัฐธรรมนูญทีนี้ไอ้ประธานวุฒิเนี่ยมันอยู่ใน136ด้วยไง ใช่ไหมมัน <laughs> มีรายชื่ออยู่ในสำนวนด้วยนะของDSIด้วยนะเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วย เพราะฉะนั้นท่านประธานจะส่งเหรอ ผมก็ติงไว้นะฮะตั้งแต่คลิปที่แล้ว แล้วก็บอกแล้วนะฮะว่ามันมีการขู่กัน นะครับแล้วก็มีเรื่องของการที่ โทรศัพท์นะฮะติดต่อเห็นเขาบอกนะเห็นเขาบอกวันนี้คุณนายแพทย์เพียรศักดิ์นี่ออกมาบอกว่ามีการข่มขู่ นะมีการเรียกว่าแจกกล้วยเขาว่างี้นะผมก็ไม่รู้ไม่มีหลักฐานหรอกแต่เขาบอกว่าแจกกล้วยนะ มีการแจกกล้วยเสร็จแล้วทีนี้ตำมังเมื่อวานนี้นะปรากฏว่าเป็นไงฮะ จาก30เอาจริงๆฮะก็ยื่นแค่21ข่าวว่า30เนี่ยไม่จริงเป็น21เท่านั้น ทีนี้21นี่ถ้าปรากฏว่ามี3คนถอนชื่อออกตะวัง เนี่ยฮะ21นี่เมื่อวานนี้สำนักงานเลขาวุฒิสภาเนี่ยแจ้งเป็นข่าวมานะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยไม่ครบ นะตามมาตรา82เนี่ยเขาต้องมีชื่อ1ใน10ของสว200คน1ใน10ก็20คนน่ะ ปรากฏว่ายื่นมา21แม่ <laughs> มันแหมมันหมิ่นเหม่แล้วกันนะแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับปรากฏว่า3คนถอนออกอะนะถอนออกโดยอ้างว่าไม่ได้เป็นผู้ลงชื่อ ไอ้ชื่อที่อยู่นั้นไม่ใช่ชื่อฉัน2คนนะอ้างแบบนั้น2คนที่ว่านั่นคือธนัทพงศ์วงมุมาลีมุลาลีนะบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ลงชื่อ นะแล้วยังไปแจ้งความมาอีกนะลงบันทึกประจำวันไว้ นะบอกว่าเนี่ยผมไม่ได้ลงชื่อนะ บอกตำรวจให้รับทราบไว้ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานนะครับ และอีกคนคือนายเดชานุตาลัยอยู่ๆก็บอกเอ้ยไม่ได้ลงลายมือชื่อ นะครับไม่ได้ลงลายมือชื่อนี่ไม่รู้ลายมือชื่อของใคร นะไม่ใช่ลายมือชื่อของนายเดชานะส่วนอีกคนหนึ่งพันเอกหญิง ธนตสกร <laughs> แหม เนี่ยมันเชื่อถือโชคลางกันคนเราสมัยนี้นะฮะมันไปใส่ชื่อเนี่ยตัวหนังสือทอทงนอหนูตอเต่าสอกอสาลากอรอเนี่ยนะท่านดูดิอ่านยากไหม มันอ่านว่ายังไงเนี่ยนะฮะบ้าบอคอแตกนะไปเชื่อพวกนะฮะ บรรดาหมอดงหมอดูตัวหนังสือที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะ เป็นคุณเป็นโทษ เนี่ยใช้ตัวหนังสือเนี่ยเดี๋ยวนี้เยอะไปหมดแล้วทั้งที่ชื่อนี้เขาเอาไว้ให้เรียก มันจะต้องอ่านง่ายเรียกง่ายจำง่ายนี่คือวัตถุประสงค์ทีนี้บ้าบอคอแตกไปคิดว่าการเปลี่ยนตัวอักษรนะครับมันจะทำให้ชีวิตดีขึ้น นี่ปยอนะท่านมังนะเอ้าก็บอกให้ฟังว่าที่อ่านแล้วมันสะดุดนะอีกคนนึงนายธนัชพงศ์อะไรเนี่ยนะกูเขียนอ่าน <laughs> มันไปเอาภาษาที่ไหนมาสะกดกันเลยนะเอ้า ก็ปรากฏว่าคนสุดท้ายที่พันเอกหญิงนางกล่าวนี่เขาบอกว่าเขาอ่านผิดนะฮะเขาขอถอนชื่อเพราะว่าเขาอ่านแล้วคลาดเคลื่อนนะบาง ทั้ง3คนนี่พอออกไปมันก็เหลือ18ก็ไม่ครบนะฮะปรากฏเมื่อวานนี้โอ้โหท่านเลขาวุฒินะฮะแถลงใหญ่โตทำหนังสือออกมา2หน้ากระดาษบอกว่าเนี่ยโดยเหตุนี่นะเลยคือชื่อไม่ครบเลยตกลงว่าไม่ต้องยื่น ยื่นไม่ได้เพราะชื่อไม่ครบ แหมมันน่าเจ็บใจนะก็มีคนก็บอกว่าในสภาสวนี่มันมีตั้ง200ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เหลือ ตั้ง200คนใช่ไหมไอ้โดนคดีเนี่ย138ใช่ไหม136เนี่ยยื่น ที่จะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อีก2คนไม่รู้หายไปไหนนะแต่ยื่นแค่136เอาเป็นว่า130กว่าเนี่ยเป็นสวสีน้ำเงินแล้วเขาถามมีคำถามเนี่ยแหละครับและไอ้ที่เหลืออยู่ประมาณอีกสักเกือบ70คนเนี่ยมันยังไงกัน <laughs> ก็มันยังไงล่ะท่านผู้ฟังนะฮะมันก็มีสวสีส้มประมาณ10กว่าคน13คนมั้งนะครับ13หรือ17เนี่ยจำไม่ได้แล้วก็สวของ นายแพทย์เพียรศักดิ์ อีกประมาณ10คนนะฮะก็20 27ใช่ไหม ที่เหลือนี่มันฮะมันก็คละกันไปเป็นสวอิสระนู่นนี่นั่น อินดี้ฟรีดอมนกแลว่าไปแล้วก็จำนวนหนึ่งนี่ เห็นก็ว่ามาจากบ้านป่ารอยต่อด้วย นะครับอันนี้ไม่รวมสวสีน้ำเงินนะ เสร็จแล้วไอ้สวที่ว่าเนี่ยนะฮะบรรดาสวต่างๆที่เป็นอิสระทุกวันนี้ มันก็มีกลุ่มที่ว่ามีอุดมการณ์ก็มีไอ้ที่ว่าเข้ามานะครับ มาหวังกล้วยก็มี <laughs> เข้าใจป่ะและสถานการณ์อย่างนี้โอ้โห กูลงไว้ก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวกล้วยก็มา ถ้ากูไม่ลงก็โง่ถูกป่ะ ลงไว้ก่อน <laughs> หลงเรียกกล้วย กล้วยมากูค่อยถอนอะไรอย่างงี้นะผมไม่เกี่ยวกับ3คนนี้นะ3คนนี้ผมไม่รู้เขาถอนเพราะอะไรก็อย่างที่เขาว่าแหละไม่ใช่ชื่อเขาว่าไป นะฮะก็อย่าง3คนนี้อย่างธนัทพงษ์วงมุลาลีเนี่ย คนนี้มาเพราะว่านายสมชายเหล่งหลักสิ้นสุดสมาชิกภาพไปนะครับเมื่อต้นปี เมื่อปีประมาณปี66 67ประมาณนี้นะฮะ ก็เรียกว่าไปพบเรื่องการทุจริตเลือกตั้งสสอะไรประมาณนี้ที่จังหวัดสงขลาก็หลุดไปฮะคนนี้ก็เลยเข้ามาแทน ธนัทพงศ์นี่อยู่กลุ่ม19นะเป็นอาชีพอิสระเคยเป็นนักธุรกิจแอมเวย์มาก่อน <laughs> นะฮะแล้วอีกคนนายเดชานุตาลัยอันนี้กลุ่ม5ครับกลุ่มอาชีพทำนาปลูกพืชล้มลุกอันนี้อย่าไปว่าเขานะเขาเป็นประธานสภาเกษตรจังหวัดกรุงเทพมหานคร นะครับกรุงเทพมันจะมีเกษตรกรยังไงวะเนี่ยนะฮะอ่ะแล้วแต่อีกคนหนึ่งนะพันเอกหญิงธนบุษราคำอะไรเนี่ยนะฮะ ชื่อเรียกยากแล้วเกินไปเปลี่ยนชื่อเถอะน้อง นะครับน้องหรือนาไม่รู้นะเป็นข้าราชการบำนาญนะมาจากกลุ่มสตรีแล้วมั้งว่ากันไปตามนี้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะยื่นมาตรา113นี่ ตันซะแล้ว <laughs> ก็ติดตามกันต่อไปแล้วแบบเรื่องหัวสวนะ ก็มันไปค้างอยู่นะครับอยู่ที่กกต.ตัวเนี้ย นะครับตอนนี้ตึงนังอยู่ใจเย็นๆนิดนึงนะเพราะเขามีเวลาปฏิบัติการอย่างที่บอกให้ฟังเนี่ยมันครบถ้วนกระบวนความไปเมื่อ รู้สึกจะ17ใช่ไหม17เดือนที่แล้วนะกรกฎาใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนแรกนี่มันครบ1ปีที่DSI จะต้องโทษนะคณะการสอบสวนกกต.ชุดที่26เนี่ย จะต้องครบกำหนดยื่นเนี่ยนะทำสำนวนให้เรียบร้อยครบ1ปีเนี่ยต้องสรุปจบแล้วว่าเอ้ยตกลงว่าจะนะยืนยันไหมว่าสวเหล่านี้ถูกต้องไม่งั้นต้องทำเรียกว่า คดีสอบสวนอะไรเนี่ยให้เป็นมูลให้เสร็จ นะภายใน1ปีก็คือวันที่10กรกฎาคม10กรกฎาคมที่ผ่านมา ทีนี้ นะก็มีการเล่นแง่แปลมุมอ่ะอย่างที่ว่านะฮะเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าถ่วงเวลาขอยืดต่อเวลาการสอบสวนของคณะที่26ออกไป7วันก็ครบกำหนด วันที่17กรกฎาคมก็ยื่นไปตอนนั้นขั้นตอนเนี่ย ก็ต้องผ่านเนี่ยนะครับ1ความคิดเห็นของท่านเลขากกต. 2อาจต้องตั้งอนุกรรมการ นะตรวจสอบสำนวน นะฮะวิเคราะห์สำนวนว่างั้นนะ แล้ว3ก็ท่านกกต.ใหญ่พิจารณาอีก นะรวมๆแล้ว3ขั้นตอนนี้ก็บอกว่า มากสุดคือ8เดือน <laughs> นะแต่ตอนเนี้ยเราหวังว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องมากสุดไง แต่ละขั้นแต่ละขั้นอย่างท่านเนี่ยท่านเลขากกต.นะครับแสดงให้ความคิดเห็นเนี่ย เมื่อกี้เห็นข่าวแวบๆนะว่าเสร็จแล้วหรือยังไงไม่รู้นะเห็นข่าวที่เดลินิวยังไม่ได้ลงรายละเอียดเมื่อกี้เอง นะอาจจะมีข่าวล่าสุดออกมาก็ได้ว่าอ้าวขั้นตอนที่1เลขากกต.ให้ความคิดเห็นเนี่ยสำเร็จแล้วหรือยังนะอันนี้ไม่รู้นะตามกฎหมายเขาให้ใช้เวลา12อาทิตย์ นะฮะ2อาทิตย์15วันประมาณนี้ ใช่ป่าวะ2เดือนหรือ2อาทิตย์ <laughs> จำไม่ผิดเอาว่าเอาขั้นตอนเนี้ยล่าสุดเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวได้ผมนับก่อน2เดือน2เดือนท่านเลขากกต.นะฮะ60วันว่างั้นเถอะ นะครับแล้วทีนี้ก็จะผ่านไปขั้นตอนของตั้งคณะกรรมการเรียกว่าวิเคราะห์สรุปสำนวน อีก3เดือนนะ90วัน ใช่ฮะแล้วก็เป็นกกต.อีก9แล้วก็ส่งไปกกต.พิจารณาอีก90วันอีก3เดือนรวมเป็น8พอดีทีนี้3ขั้นตอนเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเต็มแม็กแล้วก็นู่นนะครับปีหน้าถึงจะรู้เรื่องยื่นศาลนะครับแต่อย่างไรก็ตามตรงเนี้ย มันย่นได้อย่างขั้นตอนของท่านเลขาดิ บอกแล้วมันไม่ต้องเยอะเพราะว่าท่านรองเลขากกต.เนี่ย ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นประธานคณะที่26อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถจะเรียกว่าให้ความเห็นได้ทันทีไม่ต้องอ่านอะไรเยอะใช้เวลา2สัปดาห์ก็พออ่ะผมให้เวลาเท่านั้นแต่เวลาเต็มเต็มมา2เดือน <laughs> มึงจะวิเคราะห์อะไรนักหนาเข้ามา ละเอียดขนาดนี้ประชาชนนี่เข้าใจหมดแล้ว นะปรากฏเลขากกต.ยังไม่เข้าใจต้องนั่งอ่านอีก2เดือนมึงจะบ้าไง นะครับอ้าวรีบๆหน่อยนะเพราะทุกวันนี้เนี่ย เสียงร้องระงมกันใหญ่แล้วว่าไอ้สวชุดนี้เดี๋ยวมึงก็ผ่าน นะฮะองค์กรอิสระออกมาอีกเดี๋ยวก็ไข่ออกมาอีกนะขืนปล่อยอยู่นานเนี่ยเดี๋ยวมันไข่เต็มข้องเต็มประเทศแล้วทำไงอะทำวังนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ต้องเรียนท่านกกต.นะสังคมก็กดดันกันหน่อยนะกดดันกันหน่อยเมื่อวันก่อนเห็นท่านสวสอบตกทั้งหลายนะฮะบรรดาสวที่ สำรองนะประมาณนี้นะ ก็เข้าไปยื่น กันใหญ่เพราะว่าสวสำรองนี่ถ้าพวกนี้หลุดนะสวสำรองนี่ก็จะขึ้นมาหมดเลยซึ่งเขาไม่ใช่สีน้ำเงินไง นะฮะอันเนี้ยผมเชียร์ด้วยอ้าว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะก็มี ของมาอวดกันอีกแล้วท่านผู้ครับนั่นแหละครับผลิตภัณฑ์ที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมใช้ไปโดยเฉพาะแฟนๆรายการรู้ทันนะครับบางท่านก็เป็นลูกค้าด้วย นะครับก็เขียนกันชมกันมาที่ใต้คลิปอย่างเงี้ยครับสั้นๆง่ายๆนะครับบอกว่าสินค้าดีทุกตัวค่ะใช้แล้วจะติดใจนี่สดๆร้อนๆนะของคลิปเมื่อวาน กับเมื่อวานซืนนะจำไม่ได้ว่าคลิปอันไหนแต่ว่าสดๆร้อนๆนี่แหละครับของคลิปที่แล้วนั่นแหละนะฮะแล้วก็นี่ฮะเป็นความคิดเห็น ส่งกันมาที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์อีกเช่นเคยนะฮะลูกค้าผลิตภัณฑ์มิสดี เขียนมาเล่ากันบอกว่าสบู่และยาสระผมมิสดีนั้นใช้ดีจริงๆยาสระผมทำให้ผมนุ่มเงางามสบู่ใช้แล้วผิวตึงขึ้นผิวไม่แห้ง confirm นะฮะดีทั้งสบู่แชมพูครีมนวด และปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะฮะ นี่สบู่เหลวนะครับล่าสุดผลิตภัณฑ์ล่าสุดนะครับก็กำลังขายดิบขายดีตอนนี้หลายๆท่านเอาไปทดลองใช้แล้วติดใจเอาใครยังไม่เคยใช้นะครับแค่เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดี ก็สามารถให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับท่านผู้ฟัง
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสดีทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong 2 line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่มจะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับหรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ